จากแววตาจากสีหน้าคำพูดของทางโค้ชอ้นมีความกดดันแต่ไม่สามารถที่จะไปลงกับนักเตะได้ สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้ง Transfer Talk ตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกลงทะเบียนในช่วงเลขสอง ยี่สิบสาม ธันวาคมถึง ห้า มกราคมในปีหน้า ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับอาจจะมีการถอดรายชื่อในช่วงโค้งสุดท้ายก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยทีมไหนทยอยเปิดตัวนักเตะกันไว้ถ้ามีมากไปก็ต้องผ่องถ่ายนะครับห่วงเวลายังเหลืออีกพอสมควรเหมือนกันและผมเชื่อว่าไอ้ช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับส่งท้ายปีเก่าจนถึงในช่วงวันที่สองที่สามเนี่ยอาจจะได้เห็นข่าวใหญ่เกิดขึ้นก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันแต่ว่าช่วงแรกนะครับเราพูดคุยกันก่อนกับความพร้อมของเชียงรายยูไนเต็ดที่ตอนนี้มีโอกาสในการเหมือนเก็บตัว pre-season ไกลๆก่อนที่จะกลับมาแข่งขันต่อในช่วงเลกที่สองครับกวางซงมหาภัยซึ่งเป็นแชมป์ไทยลีกเมื่อปีที่แล้วก็เรียกเสียงฮือฮาให้กับสาวกของทีมเหมือนกันหลังจากที่มีการปล่อยคลิปเปิดตัวผู้เล่นใหม่โดยมีเต้พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลกองกลางของทีมแล้วก็บอมชินภัทรลีออกกองหลังของทีมเป็นตัวละครส่วนใครจะเป็นพระเอกของเรื่องนี้ใครที่ยังไม่ติดตามลองไปดูครับ
วางมาอีกทีนึงได้เช็ดแล้วโอ้โหโด่งไปหน่อยครับบิลโรซิมาครับ
อาเลสประกบหลวมไม่หน่อยครับประมาทบิลโรซิมาครับหลอกจะวิ่งไปด้านหลังแล้วขยับออกด้านหน้าครับบิลโรซิมาพุ่งเข้าหาบอล
ไหลมาด้านไกลบิลโรซิมาว่างอยู่ยิงฉีดยาวโอ้โหเฉียดเสาครับมาโอ้โหร้ายกาจจริงๆครับ
ได้น้ำหนักแล้วก็ทิศทางเนี่ยกำลังจะดีอยู่เลยครับ
บอมดูไอ้ตัวนี้แม่งคล่องนะไอ้เหี้ยนี่แม่งมึนด้วย
อืมใช่มันคล่องเร็วนะพี่น่าสนใจน่าสนใจ
คล่องนะ
เฮ้ยพี่เต้รู้สึกแปลกๆวะ
ไม่นะพี่ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
ผมก็รู้สึกจริงๆว่ะ
ไม่เห็นมีอะไรบอม มีแต่ใยแมงมุมอะเต็มหมดเลยแม่งไม่ทำความสะอาดเลยมั้งเนี่ย
ขอบคุณครับพี่เต้โอ้กำลังหิวอยู่พอดีเลย
อ้าวว่าไงบอม
เฮ้ยผมยังไม่ทำอะไรเลยผมนั่งดูบอลอยู่ ผมว่าแปลกๆละ
บอมพี่ก็ว่าแปลกๆว่ะ
สวัสดีครับ I am Felipe.
I am Felipe Amorim. Nice to see you, Chiang Rai. Do you, my friend?
แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ชัดเจนนะครับเชียงรายยูไนเต็ดเปิดตัวฟิลิปเป้อโมริมปีกเกมรุกชาวบราซิลในวัย ยี่สิบเก้า ปีซึ่งย้ายมาจากสโมสรสุพรรณบุรี เอฟซี โดยฟิลิปเป้มาทดแทนโควต้าของชาชาชักซันเคโยที่ไม่ต่อสัญญากับทีมน่าสนใจนะครับว่าเปิดตัวแบบเป็นหนังสั้นมีเดียของทีมเชียงรายก็ทำได้น่าสนใจมีทั้งความตั้งใจและก็ความพยายามและก็ควรได้รับคำชมเอาเป็นว่าคุณฮั่นและก็คุณไฮเนี่ยควรจะใส่ซองตบโบนัสให้กับทีมมีเดียนะครับเพราะว่าการ create แล้วก็ทำแบบนี้ได้เนี่ยเชียงรายก็ต้องยกระดับตัวเองขึ้นมากและผมก็เชื่อนะครับว่าฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องของ สิบเอ็ด ผู้เล่นในสนามเพียงอย่างเดียวการแข่งขันนอกสนามก็สำคัญไม่แพ้กันครับซึ่งแน่นอนผู้ให้การสนับสนุนของคุณแฟนบอลและก็สปอนเซอร์ที่ติดอยู่บนเสื้อแข่งผมว่า happy แน่นอนและตอนท้ายของคลิปเนี่ยก็มีประโยคสำคัญชวนให้ติดตามซึ่งฟิลิปเป้เนี่ยพูดว่าคุณรู้จักเพื่อนของผมไหม
Hey my friend, where are you? เคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหมครับ
คุ้นๆนะครับแต่ไม่เคยเห็น
ขอบคุณครับ
ครับ
เคยเห็นผู้ชายในรูปนี้ไหมครับ
เหมือนจะเป็นนักเตะใหม่ของสิงห์เชียงรายนะครับคนเนี้ย คุณอาจจะต้องลองไปหาที่สิงห์สเตเดียมนะครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ครับผม
Hello, my friend. Welcome to Chiang Rai.
เจอกันสักทีนะเพื่อน สวัสดีครับ ผมปิงวสันต์โฮมแสนก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนบอลเชียงรายด้วยนะครับ แล้วพบกันที่สนามครับผม
และนี่คืออีกหนึ่งคลิปที่เป็นการตอกย้ำว่าวสันต์ คมแสนแบ็คขวาในวัย ยี่สิบเก้า ปีย้ายมาจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี เช่นเดียวกันซึ่งจะมาเป็นผู้เล่นคนใหม่ของเชียงรายสวมเสื้อหมายเลขสองดีลนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับเพราะว่าปิงวสันต์เนี่ยก็จะมาแทนตำแหน่งของปิยพลผานิชกุลแข้งที่คนเชียงรายเนี่ยรักแต่ว่าไม่ได้ไปต่อแล้วก็ย้ายออกไปอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพูดถึงปราสาทสายฟ้าหลังจากที่ปล่อยเรนาโตเคลิชกองหลังชาวโครเอเชียให้กับชลบุรี เอฟ ซี ยืมตัวไปใช้งานจนจบซีซั่นล่าสุดดีเกากองหลังในวัย สามสิบสอง ปีก็ออกจากการกักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและก็เตรียมจะเดินทางไปฝึกซ้อมกับสโมสรเพื่อเตรียมความพร้อมและก็เรียกความฟิตให้เร็วที่สุดซึ่งกาม่ากุนซือบราซิลเนี่ยพูดไว้ได้อย่างน่าสนใจผ่าน โก ดอท คอม ประเทศไทยถึงสาเหตุในการปล่อยตัวเรนาโตเคลิชที่โชว์ฟอร์มดีแล้วก็ดึงดีเกากองหลังแซมบ้าเข้ามาเสียบแทนเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะปรับเปลี่ยนปรัชญาการเล่นแล้วก็ชื่นชมความเป็นมืออาชีพของเคลิชที่ช่วยทีมจนถึงนัดสุดท้ายคือเกมที่ชนะชลบุรี สองศูนย์ แบบไม่มีข้อแม้ครับส่วนดีเกาเนี่ยเป็นศิษย์ในคาถาตั้งแต่สมัยคุมฟลูมิเนนเซ่ซึ่งดีเกาเป็นกองหลังที่เข้ากับปรัชญาและก็ character ฟุตบอลตามที่เขาต้องการกับบุรีรัมย์ในยุคใหม่ไปต่อที่ความเคลื่อนไหวของ บีจี ปทุมกันบ้างครับทีมจ่าฝูงไร้พ่ายไทยลีกก็ประกาศคว้าตัวน้องโจตะวันโคสุโพกองหน้าดาวรุ่งเด็กสร้างในวัย ยี่สิบ ปีกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหลังจากปล่อยตัวให้กับเซเรโซโอซาก้าทีมพันธมิตรในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นยืมตัวไปใช้งานเพื่อลงเล่นในชุด ยู ยี่สิบสาม ลุยศึกเจลีกสามตลอด สอง ฤดูกาลที่ผ่านมาก็น่าสนใจนะครับว่า The Rabbit เนี่ยเสริมตัวมีชื่อระดับท็อปไปแล้วหนนี้ดึงเด็กสร้างกลับมามารอดูกันว่าโจที่ไปเก็บ skill จากแดนปลาดิบมา สอง ปีเต็มๆจะมีทีเด็ดอย่างไรบ้างก็ถือว่าน่าสนใจนะครับปิดท้ายกันที่สโมสรอย่าง police tero อันดับ สิบสอง ก็มี สิบเก้า คะแนนซึ่งห่างจากโซนตกชั้นเนี่ยห้าแต้มครับล่าสุดเนี่ยก็บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวสันติธรลัทธิรมมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบเก้า ปีจากสโมสรหนองบัวพิชยะจากฝูงไทยลีกสองมาร่วมทีมเรียบร้อยโดยเก้าเนี่ยจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบ ลงเล่นให้กับสโมสร police tero ในช่วงเลกสองดีลนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าสันติธรเนี่ยเป็นกองกลางเชิงสูงอีกหนึ่งคนที่จ่ายบอลดีทั้งบอลสั้นบอลยาวแล้วก็จ่ายบอลทางลึกได้แบบครบเครื่องด้วยโดยจะเข้ามาเพิ่มมิติแผงกองกลางให้กับทัพมังกรโล่เงินกับภารกิจที่ต้องรอดบนไทยลีกให้ได้และผมก็อยากให้ดูคลิปนี้นะครับหลังเกมที่ police tero แพ้คาบ้านให้กับตราดศูนย์ต่อหนึ่งนัดนี้ก่อนเกมทุกคนตั้งความหวังว่าจะต้องคว้าสามแต้มให้ได้แต่เมื่อไม่เป็นดังหวังโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคกุนซือใหญ่จะว่าอย่างไรและเปิดใจตรงๆกับน้องในทีมนะครับคลิปนี้เนี่ยไม่มีการตัดต่อดูกันเต็มๆซึ่งถ่ายโดยมีเดียของสโมสรไปติดตามกันครับ
หมดเวลาการแข่งขันสโมสร police tero เอฟซี ศูนย์ ตราด เอฟซี หนึ่ง
นี่เจอกันที่สุคนนะครับ สี่โมงสี่สิบห้า แล้วก็เมื่อกี้จริงๆพี่ก็พี่ว่าแม่แค่พวกเราที่จริงๆหรอกมันต้องเป็นพี่ก่อนอยู่แล้ว จริงพี่ก็ละอายใจนะพี่ก็บอกพี่แมนว่าพอดีกว่า ไม่ต้อง support พี่แล้วจริงๆพี่ก็รู้สึกว่าไม่ละอายใจเหมือนกันอยากไปแล้วแต่ว่าพี่แมนบอกว่า ยังไม่ให้ไปยังให้พี่อยู่เพราะฉะนั้นก็ ถ้าจะให้พูดตรงๆก็ตอนเนี้ย พี่ยังสู้อยู่ด้วยนะ ถ้าใครคิดว่าแบบไม่ไหวนะแบบเหมือนว่าตัดอารมณ์ความเศร้าไม่ได้แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย พรุ่งนี้ไม่ต้องมาซ้อมนะหมายถึงว่าพี่อนุญาต คือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ถ้าใครคิดว่าไม่อยากไปต่อแล้วอะไรเงี้ย พรุ่งนี้ไม่ต้องเข้ามาซ้อมแต่ใครที่เข้ามาพรุ่งนี้อย่างเงี้ย พี่ขอให้มาสู้ด้วยกันต่อเศร้าแค่วันนี้พอคือมันแพ้จนชินแล้ว มันต้องหาสักเกมนึงอ่ะที่แม่งจะหาจุดเปลี่ยนว่าจะกลับมาได้เพราะฉะนั้นก็ อันนี้เหมือนพูดให้กำลังใจนะทั้งที่จริงๆแล้วพี่พี่ก็แย่ แต่พี่แค่เลือกที่จะ รับแทนทุกคนให้เพราะฉะนั้นกลับไปกินข้าวดีๆนอนดีๆ และพรุ่งนี้กลับมาตั้งหลักสู้กับพี่ใหม่ถ้าใครคิดว่าไม่ไหวอันนี้พูดผ่านทุกคนเลยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม พรุ่งนี้สี่โมงสี่สิบห้าไม่ต้องมาสนาม แล้วเดี๋ยวเงินเดือนเดือนนี้จะจ่ายให้ไม่ต้องเข้ามาแต่ถ้าใครที่คิดว่าสู้ต่อพรุ่งนี้มา พี่ขอให้กลับมาเปลี่ยนบรรยากาศ กลับมาช่วยกันทำใหม่แล้วก็ อย่าเฮฮาอย่าสนุกแค่ตอนซ้อมเพราะตอนแข่งพวกเราแม่งเงียบ พี่อยากให้ในสนามแข่งเป็นเหมือนตอนที่ซ้อมด้วยกันคือ บางทีก็ได้แต่ให้กำลังใจนะที่ตัวเองแย่ผัดผัดกันแชร์ความรู้สึกกันที่จะให้พี่มานั่งด่าทุกคนพี่ไม่ใช่สไตล์พี่มานั่งพูดว่าทำไมวันนี้แพ้อะไรเงี้ยพี่ไม่เคยทำแบบนี้ก็พี่ก็จะไม่ทำพี่ไม่รู้ว่าสรุปจะเป็นพวกเองไปก่อนหรือพี่ไปก่อนแต่ตอนนี้ถ้าพี่แมนหรือผู้ใหญ่ยังไม่ให้ไป พี่ก็อยากอยู่แค่กับคนที่สู้แค่นั้นก็พูดเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับพี่เอ๋ป่ะพี่เอ๋
ด้วยความเป็นพี่ใหญ่ของทางโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคซึ่งอยู่กับเด็กมาตั้งแต่ในช่วงตกชั้นแล้วก็พาขึ้นมาอยู่บนลีกสูงสุดสถานการณ์ในช่วงนี้ถือว่าแย่ที่สุดเลยนะครับในการเล่นช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ก่อนนี้ออกสตาร์ทได้ดีแล้วก็มีโควิดมาหยุดยั้งฟอร์มก่อนที่จะประคองตัวแล้วมันก็ค่อยๆสาวันเตี้ยลงเตี้ยลงซึ่งเป็นธรรมดาของฟุตบอลนะครับช่วงที่มันแย่เนี่ยมันหาคำตอบไม่ได้มันต้องหาจุดเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนนักเตะเปลี่ยนโค้ชก็ต้องหาชัยชนะเพื่อนั่นแหละครับจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถที่จะกลับมาได้บางครั้งฟุตบอลเนี่ยนะครับเพียงแค่ชนะเนี่ยบรรยากาศมันก็ดีขึ้นแต่ในเมื่อมันทำไม่ได้แล้วมันต้องมาเสียบรรยากาศกับการแพ้ทีมที่ไม่ควรจะแพ้ก็เชื่อว่า จากแววตาจากสีหน้าคำพูดของทางโค้ชอ้นมีความกดดันแต่ไม่สามารถที่จะไปลงกับนักเตะได้เพราะว่าตัวเองมีความเป็นผู้นำนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสนใจว่ามังกรโล่เงินจะรวมตัวกันซ้อมและก็สู้ต่อกลับมาเล่นเกมนัดที่สิบเจ็ด ผลงานจะเป็นอย่างไรก็ฝากเอาไว้ให้คิดนะครับในช่วงเวลาที่ดีอยู่ด้วยกันสู้ด้วยกันมีรอยยิ้มในช่วงเวลาที่แย่ก็ขอให้ทุกคนนั้นรวมพลังใจในการสู้ไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือว่าสถานการณ์โควิดณปัจจุบันขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยและก็มีความสุขในช่วงปลายปีและสู้กันต่อในช่วงปีหน้าด้วยเรายังอยู่กันต่อนะครับยังไม่ได้ทิ้งคุณผู้ชมไปไหนและก็ยังอยู่กันน่าจะถึงในช่วงสิ้นปีนี้แหละครับทิ้งท้ายกันสามสิบเอ็ดธันวาคมว่าเราเจอกันแล้วก็ปีหน้าฟ้าใหม่เราก็อยู่กับคิดไซด์โค้งในเวอร์ชั่นปกติแบบนี้แต่ข่าวสารยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ